น้องนาตาชาทำแบบนี้ให้แม่นาตาลีในงานวิวาห์ หลังจากที่เข้าพิธีแต่งงานไปเมื่อ สี่ ปีก่อน แต่งานฉลองต้องเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดด้วยสถานการณ์โควิด แต่ด้วยความตั้งใจที่อยากให้มีวันสุดพิเศษในชีวิต คู่รักคู่หวานฟลุคเกริกพลและนาตาลี ได้ฤกษ์ดี เก้า มีนาคม จัดพิธีฉลองมงคลสมรส ณ โรงแรมสยามเคมปินสกี้ และช่วงบ่ายทั้งคู่ได้ควงกันเปิดใจกับสื่อมวลชนและยังพาพยานรักตัวน้อยน้องนาตาชา มาทักทายทุกคนด้วยก่อนที่จะเผยว่าในที่สุดวันนี้ก็มาถึง นานมากจริงๆกว่าจะมาถึงวันนี้ เราโชคดีที่มีนาตาชามาด้วย เรื่องคอนเซปต์งานให้น้องลีคิดแบบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีถ่ายภาพไปเยอะ ใกล้วันเราก็ตื่นเต้นก็ปล่อยภาพก่อน จริงๆงานนี้ต้องเกิดขึ้น สี่ ปีที่แล้ว แต่ด้วยสถานการณ์โลกทำให้เราได้เลื่อนมาจนเป็นวันนี้ จริงๆเราจัดงานแต่งไปแล้ว ก็เหลือแค่ฉลอง งานวันนี้ต้องขอบคุณพี่ฟุกที่ให้สิทธิ ลีร้อยเปอร์เซ็นต์ ลีตั้งใจมาก ดูดีเทลเองทั้งหมด อยากให้งานออกมาดีที่สุด แขกประทับใจหวังว่าทุกคนจะชอบกับคอนเซปต์ด้วยความชอบส่วนตัวที่ชอบสวน ชอบบรรยากาศสวนเมืองนอกรู้สึกว่าเวลาคนแต่งงานในเมืองนอกโรแมนติกด้วยความที่อากาศเมืองไทยร้อน ระหว่างในงานเอ็นดูน้องนาตาชาคอยจัดความเรียบร้อยกระโปรงให้คุณแม่ยิ้มรับแขกในงานไม่เหนื่อยเลย สองขวบใครเห็นก็เอ็นดู